เดี๋ยวเรามาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันอังคารที่ 10 มิถุนายนเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันก่อนใน time frame H4 นะครับ time frame H4 เมื่อวานเนาะจากที่มีการทุบลงมาเห็นไหมครับ ยกตัวขึ้นเคลียร์ไม่ถึงต้านแล้วจากนั้นทุบลงมาอย่างหนัก จนมาชน 3,301 รอบ พร้อมกับการล่อทั้งฝั่ง buy แล้วฝั่ง sell แล้วก็มีการดึงให้ฝั่ง buy SL ถูกไหมครับ จากนั้นเปิดแท่งใหม่มากดตัวลงทำไส้ยกตัวขึ้นชนต้าน 3,300 ซึ่งจากรับกลายเป็นต้านเพราะมันชนสำเร็จแล้วถูกไหมครับ ยกตัวขึ้นชนรับ 3,300 ซึ่งเป็นต้านแล้ว พอชนต้านเสร็จมาชนต้าน H4 ตรงนี้ ถูกไหมครับ จากนั้นก็ปิดอยู่เหนือต้าน H4 เป็นการบ่งบอกว่า H4 ได้มีการสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ที่สำเร็จและสมบูรณ์ จากนั้นเปิดแท่งใหม่มากดตัวลงทำไส้ยกตัวขึ้นชนต้านอีกทีหนึ่งแต่ได้ชนต้านไม่สำเร็จ เพราะมีการดึงไส้กลับ แต่ได้มีการยกตัวชนต้านล่อฝั่ง sell แล้วก็เคลียร์ volume ฝั่ง sell จากนั้นดึงไส้กลับ และเปิดแท่งใหม่มาแท่งนี้มีการ sideway ยกตัวขึ้นไม่ถึงต้านกดตัวลง ชนรับแต่ไม่ถึงอีกรับ ซึ่งเป็นรับสำคัญ ถูกไหมครับ เป็นการ sideway จากนั้นอีกแท่งหนึ่งเปิดมากดตัวลงทำไส้แต่ไม่ถึงรับไม่ล่อ buy เพิ่มยกตัวขึ้นชนต้านล่อ sell แล้วเบรกไปเลย จากนั้นมีการยกตัวขึ้นแต่ไม่ชนอะไรครับ ไม่ชนต้านสำคัญ ซึ่งเป็นต้าน H4 ที่ทุบลงมา แล้วก็เป็นต้าน weak ทับซ้อนกันถูกไหมครับ เป็นต้านสำคัญ พอมันไม่ต้องการที่จะเบรกไปฝั่งบนถูกไหมครับ มันก็จะยกตัวขึ้นไม่ชนต้านสำคัญ จากนั้นมีการสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell ตรงนี้เลยเห็นไหมครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นการสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell ที่สำเร็จเนาะ แล้วสมบูรณ์ไหมเราก็ต้องมารอดูแท่งนี้ภายใน 16 นาทีว่ามันจะชนแนวรับเนี่ย1แนวรับ 2 แนวรับ 3 แนวรับนี้สำเร็จไหม ถ้ามันทำลาย 3 แนวรับนี้ได้ แปลว่า price action กลับตัวฝั่ง sell ใน H4 ก็มีการสร้างสำเร็จสมบูรณ์แล้ว พร้อมที่จะลงต่อ เห็นไหมครับ ตรงนี้เนาะตั้งแต่มันสร้าง price action กลับตัวได้เนี่ยมันยกตัวขึ้นมาประมาณเกือบ 5,000 จุดแล้ว ซึ่งถ้าเป็น time frame H4 เห็นไหมที่เคยบอกว่ามันมีสิทธิ์ที่จะวิ่ง 5,000 ถึง 10,000 จุด ทุกครั้งที่มันสร้าง price action กลับตัว H4 ก็ทำอย่างนั้นแล้วเห็นไหมตรงนี้จาก low ไส้ตรงเนี้ย2 3293 ไปทำเอาไว้ high ที่เท่าไหร่ครับที่ 3338 เกือบ 5,000 จุด เห็นไหมครับ จากนั้นสร้าง price action กลับตัวตรงนี้เลยเห็นไหมสำเร็จ แล้วจะสมบูรณ์ต่อเมื่อเนี่ยมันปิดอยู่ต่ำกว่ารับนี้ ซึ่งมันมีสิทธิ์ที่จะปิดอยู่ต่ำกว่ารับนี้ทั้งหมดเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันยังเหลือเวลาอีกแค่ 15 นาทีแล้วบวกกับว่าใน time frame H1 มันสอดคล้องกับ H4 พอดีตรงที่ว่า time frame H1 ได้มีการสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell ที่สำเร็จ สมบูรณ์ตั้งแต่แรกแล้วด้วย เห็นไหมครับ เห็นไหมสร้าง price action กลับตัวอยู่เหนือไส้ของแท่งก่อนหน้า ตรงนี้กดตัวลงแท่งแรกสำเร็จแต่ยังไม่สมบูรณ์ แท่งที่ 2 ก็ยังนะครับ ยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell แต่ไม่ถึงต้านดึงไส้กลับ เปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell ซ้ำอีกรอบหนึ่งแต่ไม่ถึงต้านกดตัวลงชนรับ แล้วสามารถที่จะทำลายรับนี้ได้ จากนั้น H1 เราก็มองแล้วว่ามันคือ price action กลับตัวฝั่ง sell ที่สำเร็จสมบูรณ์และแข็งแรงละ เห็นไหมครับ แล้วมันก็กดตัวลงอย่างต่อเนื่อง จากนั้นมีการยกตัวขึ้นสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ที่สำเร็จแต่สมบูรณ์แต่ไม่แข็งแรง เห็นไหมครับ คาดว่าเป็นการสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy เพื่อล่อ buy อีกทีหนึ่งก็คือสุดท้ายแล้วกดตัวลงชนรับล่อ buy แล้วก็ทุบลงมาเลย เห็นไหมแล้วก็ไล่ล่อ buy ทุกแนวรับที่มี แล้วก็ทำลายแนวรับทั้งหมดนี้ได้ แล้วเปิดแท่งใหม่มาอีกทีหนึ่งยกตัวขึ้นไม่ถึงต้าน เห็นไหมแล้วก็พยายามที่จะปิด gap ตรงนี้ เห็นไหมเคลียร์ไส้ตรงนี้ แล้วก็กดตัวลงทุบเลยทีนี้ เห็นไหมครับ มันไล่ล่อ buy มาอย่างต่อเนื่องทุกแนวรับที่มันสร้างทิ้งไว้เห็นไหมครับ เห็นไหมตั้งแต่ข้างบนเนี่ยไล่กดตัวลงมาก็ล่อ buy แล้ว พอสร้าง price action กลับตัวตรงนี้เพื่อหลอกเสร็จปุ๊บกดตัวลงมาล่อ buy อีกแล้วก็ไล่ล่อ buy อีกกี่แนวรับตรงนี้เห็นไหมแล้วแท่งล่าสุดของ H1 ก็ยังล่อ buy อยู่ เพราะมันมีกี่แนวรับที่มันเอาไว้ให้เห็น 1 2 3 4 เห็นไหมครับล่อ buy มาหมด 4 แนวรับละ เพราะฉะนั้นการล่อ buy แบบนี้แปลว่ามันต้องมีคนติด buy ถูกไหมครับ แล้วการที่มีคนติด buy แปลว่ากราฟก็ต้องลงต่อ เพราะฉะนั้นแนวรับจุดกลับตัวนี้แปลว่าเดี๋ยวก็ต้องถูกทำลาย หรืออย่างน้อยสุดก็ต้องกดตัวลงมาชน 3,300 แต่ไม่ชนแนวรับนี้แล้วสร้าง price action กลับตัวตรงนี้ใหม่ แต่คาดว่าการที่มันล่อ buy มาขนาดนี้มันจะต้องมีการชนรับแล้วก็ทุบลงไป เพื่อไปสร้าง price action กลับตัวอีกรอบหนึ่ง แต่ทีนี้การทุบครั้งนี้อาจจะยากยากพอสมควรที่ถ้าเราจะ buy เราก็ไม่ควรที่จะ buy ที่ไส้นี้ถ้าเป็นไปได้ แต่ถ้าจะ buy ที่ไส้นี้ก็ควรที่จะเกิดจากการที่มันทุบลงมา ชนรับผ่านไส้ชนรับผ่านไส้แล้วเราก็ buy เพราะว่าสุดท้ายแล้วต่อให้เราจะโดนลากมันก็จะกลับไปให้เราเคลียร์ได้ เพราะว่าอะไรครับ ถ้ามันมีการ sideway มาหาแนวรับนี้ การ sideway เนี่ยเป็นการคาดว่ามันคือการที่กดตัวลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy ไม่ใช่เคลียร์ volume ฝั่ง buy นะ กดตัวลงมาล่อ buy เรื่อยๆ จนสุดท้ายแล้วมันมาล่อ buy ที่แนวรับนี้เสร็จปุ๊บพอมีคน buy เยอะพอสมควรมันก็จะทุบ ซึ่งการทุบครั้งนี้แปลว่ามันก็จะกดตัวลงมาหาแนวรับสำคัญนี้ ซึ่งเป็นแนวรับ week day และ H4 ทับซ้อนกัน เพราะฉะนั้นถ้ามันทุบลงมานะครับ แล้วเรา buy ไม่ติดอะไร มันมีสิทธิ์ที่จะเคลียร์ แต่ถ้าเกิดว่ามัน sideway ลงมาหาแนวรับนี้แล้วเรา buy ไอ้นี่อันตราย เพราะว่าถ้ามัน sideway ลงมาหาแนวรับนี้ แนวรับนี้ก็จะกลายเป็นแนวรับที่ไม่แข็งแรง ซึ่งถ้าเรา buy ที่ไส้นี้อันตรายนะครับ เพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่จะทุบลงมาหาแนวรับนี้เลยถูกไหมครับ เพราะตรงนี้คือแนวรับสำคัญ ทับซ้อนกัน3 time frame ซึ่งการที่เราจะ buy ก่อนถึงแนวรับนี้ ทั้งที่ว่ามัน sideway มาหาแล้วอันตรายมาก เพราะฉะนั้นถ้าเรารอเราควรรอที่จะ buy หลังแนวรับนี้แล้ว ซึ่ง H4 จะเป็นจุดที่เราจะหาออเดอร์ก็คือตรงไหนครับ ถ้าเราจะ buy ไม้แรก จริงๆแล้วเราต้องรอให้มันมีการชนรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงรับนี้ถูกไหมครับ ถ้าไม่ถึงรับนี้แปลว่าเราก็ต้องใช้ไส้นี้เป็นการ buy เห็นไหมครับ High ไส้ H4 เก่าตรงนี้ buy แต่ไม่ถึงแนวรับนี้ เพราะถ้าเกิดว่ามันชนแนวรับนี้เราก็ต้องมาหาไส้ถัดไปก็คือไส้นี้แต่ไม่ถึงรับนี้ แล้วถ้ามันกลับตัวอยู่แถวๆนี้ เดี๋ยวมันก็จะยกตัวขึ้นไปให้คุณเคลียร์ไม้ buy ซึ่งถ้าการกลับตัวขึ้นไปมันสร้างจุดกลับตัวสมบูรณ์ได้ ไม้ buy คุณก็สามารถถือทิ้งไว้ได้ไม้หนึ่ง เพื่อที่จะทำอะไรครับ เพื่อที่จะลองถือ long ไว้เลยเพื่อ run trend ถูกไหมครับ แล้วถ้ามันสร้างจุดกลับตัวอยู่ต่ำกว่า 3,300 แปลว่าจุดกลับตัวนั้นถือว่าเป็นจุดกลับตัวที่แข็งแรงพอสมควร ถูกไหมครับ เพราะว่าอย่างที่บอกคือกรอบ sideway อ่ะง่ายๆคือ 3,300 คือจุดศูนย์กลางหรือเส้นราคาดุลยภาพ ซึ่งถ้าจุดกลับตัวฝั่ง buy สร้างอยู่ต่ำกว่า 3,300 ผมมองว่ายังไงก็แข็งแรง เห็นไหมก็เหมือนจุดกลับตัวเนี้ยกดตัวลงมาสร้างต่ำกว่า 3,300 สุดท้ายก็ยกตัวขึ้นมาได้อย่างน้อยเกือบ 5,000 จุด ไม่ถึงแต่เกือบ จากนั้นสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell อีกกดตัวลง เพราะฉะนั้นการสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell อย่างนี้ แล้วนี่มีการสร้างอยู่เหนือ 3,300 แปลว่าอย่างน้อยสุดมันก็ต้องกดตัวลงมาต่ำกว่า 3,300 เป็นอย่างต่ำ แล้วค่อยมาสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy อีกทีหนึ่ง ซึ่งครั้งนี้มองว่ามีสิทธิ์ที่จะทำลายแนวรับนี้ แล้วกดตัวลงมาอย่างหนัก เพราะฉะนั้นเราก็มาหาไม้ buy อีกทีหนึ่งในจุดที่มันเป็นจุดที่ก่อนแนวรับสำคัญ แต่ถ้าเกิดว่ามัน sideway มาถึงตรงนี้ เราก็ต้อง buy หลังแนวรับสำคัญนี้เพราะเป็นแนวรับทับซ้อนซึ่งออเดอร์จะเยอะมาก เห็นไหม อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องจับจุดให้ได้ว่า ตรงไหนเราควร buy ตรงไหนเราไม่ควร buy เพราะว่าถ้าเรา buy ในจุดที่มันไม่ดี สุดท้ายเราโดนลากมันจะกลับมาแก้ไม่ได้ แต่ถ้าเรารอ buy ในจุดที่ดี มันจะมีสิทธิ์ที่จะกลับมาเพื่อเคลียร์ให้คุณได้แก้ไม้ ให้คุณได้ปิดไม้ buy ที่ไม่ดี ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามองแค่ว่าอะไรครับ 3,300 คือจุดศูนย์กลางหรือเส้นราคาดุลยภาพ ก็คือตรงกลางนี่แหละ center นี่แหละ ถูกไหมถ้ามันสร้างจุดกลับตัวต่ำกว่า 3,300 เนี่ยคือจุดที่เรา buy ได้ดี ถ้ามันสร้างจุดกลับตัวฝั่ง sell อยู่เหนือ 3,300 เนี่ยมันถึงจะเป็นจุดที่เรา sell ได้ดี ถูกไหมครับ แต่ถ้ามันสร้างจุดกลับตัวฝั่ง buy ในเหนือ 3,300 อาจจะ buy ได้ แต่มันจะไม่แข็งแรงเท่ากับมันไปสร้างต่ำกว่า 3,300 ซึ่งเป็นกรอบล่างของสามเหลี่ยม เป็นกรอบล่างของการ sideway เนาะ อันนี้คือสิ่งที่จะต้องจับจุด เราเล่นได้นะครับ ฝั่ง buy อยู่ข้างบน แต่เราต้องเล่นโดยที่เรารู้ว่ามันสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ที่แข็งแรงแล้วจริง ๆ แล้วกดตัวลงไม่ถึงรับเราถึงจะ buy ถ้าเราจะเล่น buy ข้างบน เพราะฉะนั้นถ้าเราใจเย็นพอเรารอมาเล่นข้างล่างยังไงก็ปลอดภัยกว่า ถูกไหมครับ อย่างน้อยถ้าเราโดนลากเนี่ยมันกดตัวลงมาหนักๆมาหากรอบข้างล่างเลยเนี่ย ต่อให้เราจะติด buy ถ้ามันติด buy จากกรอบข้างล่าง เรามีสิทธิ์ที่จะแก้มากกว่าเราไปติด buy ข้างบน ถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกที่จะ buy ข้างบนแล้วต่อให้มันสร้าง price action กลับตัวที่แข็งแรงแล้ว เราต้องรู้ว่า เมื่อมันกดตัวลงชนรับแล้วทำลายรับได้ เราต้องรีบปิดไม้ buy ซะ เพราะว่ามันเป็นไม้ที่อันตรายกว่าการที่เราได้ไม้ buy อยู่ข้างล่าง เพราะไม้ buy ที่อยู่ข้างล่างมันจะมีสิทธิ์ที่จะแก้ แต่ไม้ buy อยู่ข้างบนโอกาสที่จะแก้มีน้อยมาก อย่างน้อยสุดก็จนกว่ามันจะสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ที่สำเร็จสมบูรณ์และแข็งแรงมากๆ มันถึงจะกลับขึ้นไปให้คุณได้แก้ไม้ buy ได้ ซึ่งบางครั้งมันจะ sideway ก่อนสักระยะหนึ่งเห็นไหมตรงนี้ ตรงนี้ที่มัน sideway ก็คือมัน sideway กดดันให้คนที่ติดฝั่ง sell ตั้งแต่แรก cut ก่อน หรือไม่ก็ล้างพอร์ตก่อนเห็นไหมครับ มันกดดันโดยการที่มัน sideway อยู่เงี้ยพักใหญ่ กดตัวลงไม่ถึงรับ ยกตัวขึ้นไม่ถึงต้านเห็นไหมสุดท้ายยกตัวขึ้นชนต้านล่อ sell เพิ่มเติม แล้วก็เบรกไปเล็กน้อย จากนั้นกดตัวลงสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell อีกรอบ คนก็มีคนติด buy อยู่ข้างบนอีก เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นกราฟมันทำอย่างนี้ซ้ำๆ เราก็ต้องไม่ติด buy ข้างบนติด sell ข้างล่างเนาะ รอมา buy จากกรอบล่าง แล้ว sell จากกรอบบนดีกว่า ซึ่งก็ต้องรอ price action กลับตัวสร้างสำเร็จสมบูรณ์ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม และฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ที่จะทำคลิปแบบนี้มาให้ทุกวันนะครับสำหรับคลิปนี้และสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ